เที่ยวไปทั่วทัวร์ตามใจโดยรองเท้าแก้ว เที่ยวซับลังกานอนผาส่งตะวัน ปลายปีแบบนี้หลายคนคงมองหาทริปพักผ่อนใกล้ชิดธรรมชาติ เพื่อชาร์จพลังหลังทำงานหนักมาทั้งปี หนึ่งในจุดหมายที่อยากชวนไปทำความรู้จัก คือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าซับลังกา จังหวัดลพบุรี ป่าพื้นสุดท้ายของจังหวัดนี้ ที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์โอบล้อมด้วยหุบเขา และป่าไม้กว่าแสนไร่ค่ะ เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารและถิ่นอาศัยของสัตว์ป่านานาชนิด ทั้งเลียงผา หมูป่า ช้าง นกยูง และนกหายาก แม้จะไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวชื่อดัง แต่กลับเต็มไปด้วยเสน่ห์ เงียบสงบ และน่าค้นหาค่ะ กิจกรรมที่นี่ก็มีให้เลือกครบนะคะ ทั้งเดินป่าปีนเขาเข้าถ้ำชมน้ำตก และฟังเสียงนก เส้นทางเดินป่ายอดนิยมมีสองเส้นทางก็คือห้วยพริก น้ำตกผาพึ่ง ระยะทางไปกลับ สามจุดสอง กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงครึ่ง และห้วยประดู่ ถ้ำพระนอก ถ้ำสมุยกุย ระยะทาง หนึ่งจุดแปด กิโลเมตรค่ะ ระยะทางไม่ไกล แต่รับรองว่าเหงื่อไหลไม่เบาเลยล่ะค่ะ ระหว่างทางคุณยังจะได้พบกับกล้วยไม้หายาก อย่างรองเท้านารีสีสันสวยงาม ซึ่งหาดูได้ยากในภาคกลาง และสิ่งที่ต้องย้ำเลยนะคะว่าการเดินป่าต้องไม่ออกนอกเส้นทางเพื่อความปลอดภัย หากเหนื่อยล้าก็สามารถแวะเล่นน้ำตก หรือเลือกพักค้างแรม ทั้งบ้านพักและลานกางเต็นท์ หรือถ้าใครอยากได้วิวเปิดโล่ง แนะนำให้ไปกางเต็นท์ที่ผาส่งตะวันจุดชมวิวรอยต่อลพบุรีชัยภูมิ เหมาะกับการดูดาวยามค่ำคืนมากๆค่ะ การเดินทางสะดวกจากกรุงเทพใช้ทางหลวงหมายเลขหนึ่งผ่านสระบุรี เข้าชัยบาดาล ลำสนธิ รวมระยะทางประมาณ สองร้อยหกสิบ กิโลเมตร สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าซับลังกา หมายเลข ศูนย์หกหนึ่ง ห้าเก้าเจ็ด สามแปดศูนย์เจ็ด ป่าลับใกล้กรุงแบบนี้ รอให้ทุกคนไปสัมผัสด้วยตัวเองค่ะ